Now he's thinking about
ก
like it's so. So you can
ราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับช่อง See Thanya อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมารีวิว skin ใหม่ของแมรี่นะคะ ซึ่งเป็น skin collab ของการ์ตูนที่มีชื่อว่า My Melody นะคะคืออยากจะบอกว่า skin นี้น่ารักมากคุณนะ คือมันเลือกถูกตัวมากเลยอะคุณลมหมอกคุณลมหมีอะดูดิอือหือกระโปรงดูสุ่มสุดๆอะคุณแม่ แบบ skin นี้คือแบบอือหือสุดๆอ่ะ คืออยากจะบอกเลยนะว่า ตอนตีมันมีเอฟเฟกต์นะคะ เป็นแค่ skin ม่วงแต่ความสามารถเท่า skin ทองคุณแม่ องค์ประกอบเอยไดวันอาใจเอยกุบคือดีอ่ะ คือเลิศอ่ะ คืออวยไม่ไหวไอเดนทำถึงอ่ะ แต่ก่อนจะไปดูคลิป รบกวนท่านผู้ชมนิดนึงนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือกดไลค์กด subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะ ถือว่าหนูขอแล้วค่ะคุณพี่ ถ้ากดแล้วไปดูในเกมกันเลยค่ะ let's go หาห้องเจอแล้วค่ะ โอ้ my god คือสวยไม่ไหวอ่ะ ขออนุญาตอวยทั้งเกมนะคะ โอ้ยดูสิว่าตาเนี้ยเจอใครบ้าง ทนายหนึ่งลูก้าหนึ่งหมอหนึ่งแล้วก็พี่คาโบย ง่ายๆค่ะ หวานชิว ดู skin เราซะก่อน ซื้อมาซะแพง จะไม่ไหวได้ไงนะคะ ไม่ได้นะคะ ถ้าจะเล่นกากอายเขาค่ะ พูดมากทำเพลง เข้าไปดูกันในเกมเลยค่ะ Let's go คือจะเข้าไปดูในเกมกันกี่รอบคะอีบ้า เกมเริ่มแล้วค่ะ โอ้ my god คือ เข้ามาในเกมอ่ะ ยิ่งสวยอ่ะโคตรสวยคุณนาดูดิ ดู skin ดิ หนูไม่อยากอวยนะคะ แต่ก็ยังอยากอวยอยู่ ดิฉันรู้สึกว่าน่าจะมีคนอยู่สุสานนะคะ มั่นใจมากไหนดูซิอ่ะ หูก็ขึ้นอยู่นะ แต่ทำไมไม่มีคนวะ อาจจะ sense ผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกมั้งในโบสถ์ก็ไม่มีงั้นน่าจะอยู่ตรงนี้แหละวับดักเลยค่ะ ตัวแม่ตัวมัมพอ อืม อยู่ตรงนี้อ่านี่ไงเดินไปเอ้ามันไม่ฉีกไปทางนั้นอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองใครเอ่ยอืมอีนิงหมอเถื่อนกลับมาเดี๋ยวนี้นะ หล่อนรู้ไหมคลินิกหล่อนแล้วแหละที่ทำให้ฉันนมเบี้ยวหืมดิฉันไปแก้ที่เกาหลีมาเรียบร้อยค่ะ มาค่ะ พร้อมล้างแขน นมดิฉันเสียไปแปดร้อยเสียไปแปดร้อยซีซี ก็ทำใหญ่อยู่เนาะ <laughs> ทุกคนฟังเสียงเอฟเฟกต์ดีน่ารักมากอ่ะมาขึ้นมากลับไปอ๋อฮะนี่ผัวมึงที่ร่วมธุรกิจกันเหรอ ฝากไปก่อนเถอะ มามานั่งเก้าอี้กันนางหมอเถื่อน ทำนมกูเบี้ยว พี่ค่ะบอยคะพี่คิดว่าพี่เปิดธุรกิจกับมันแล้วพี่จะรอดเหรอคะ ก็เหมือนกันแหละค่ะ นมที่นมหนูเบี้ยวก็เพราะพี่นั่นแหละค่ะฮะพี่ทำอะไรอะโลกป้า โลกหรือเปล่ามาเมื่อกี้น่าจะบิงนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะกลับมา หล่อนคิดหรอว่าหล่อนจะใช้เชือกหล่อนแล้วทำได้บิงยังอยู่ในมือฉันนะคะหล่อนไม่มีทางรอดหรอกค่ะ จะไปไหนเหรอคะ บิงค่ะจะไปไหนเหรอคะ คือเอฟเฟกต์น่ารักมากเสียงอะไหนไหนดูซิใครมันจะมารับผิดชอบนมฉันอีสองผัวเมียเถื่อนเดี๋ยวสักวันเถอะนรกจะตามกินหัวมึงคอยดูไหนดูซิใครใครรู้อาจจะมาช่วยมันรู้ไหมคะว่ากูเสียเงินไปเท่าไหร่กับการแก้นมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะไหนดูซิมาจากทางนี้หรือเปล่าไม่นะก็ไม่มีอ๋อทำไมหูขึ้นวะเดี๋ยวพับไม้ก่อนนะคะเกะกะเหลือเกินอีไม้เนี่ยเอ๊ะอย่าชิ่งนะคะมึงอย่าชิ่งรับกลับมารับผิดชอบก่อนค่ะเออเออ เออเออเริ่มเดินเนาะกลับมารับผิดชอบก่อนค่ะอีพี่คาบอยมึงหยุดเดี๋ยวนี้นะคะ อืมลูก้าชัดเจนมึงก็ร่วมเอากับเขาได้หรอไม่คิดไม่ฝันว่าคนเรียนเก่งอย่างมึงน่ะจะมาเอากับเขาด้วยอ่ะไม่เป็นไรงั้นมึงก็นั่งเก้าอี้ไปกับเมียมึงละกันกูให้เวลาพวกมึงสองวัน ถ้าไม่เอาเงินแก้นมให้กูกูจะแจ้งตำรวจบอกไว้เลยนะคะ เรื่องนี้หนูไม่ปล่อยไว้แน่ค่ะคุณพานเนอร์เอออีลูก้ามันไปไหนวะเมื่อกี้ก็เดินอยู่ดิ่งๆอ๋ออยู่ตรงนี้เองลูก้าลูกอยู่ดีๆไม่ชอบชอบทำธุรกิจเสริมได้เดี๋ยวเจอแม่เลย กูแค้นเหลือเกินคนที่กูไว้วางใจก็คือมึง แค้นเหลือเกินปล่อยมันไปอีนั่นเดี๋ยวเอาอีนี่ก่อนปั่นเร็วดีนักมึงมานั่งเก้าอี้เลยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะได้กลับบ้านแน่นอนค่ะเตรียมตัวรับใช้ซิลิโคนแปดร้อยซีซีกูได้เลยอีเหี้ยก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะสำหรับคำหยาบแต่ก็ก็เพื่ออรรถรสและค่ะเพื่อให้คลิปมันมีความสนุกอะเนาะก็นิดนึงนะคะคุณนา ปล่อยวางบ้างบางทีปล่อยจอยคือเมื่อกี้เห็นเครื่องนั้นสั่นอยู่เออเอ้ยมันไม่หิ วาเพอะวาเพอะยังจะตีอยู่วาเออวาเพอะมาอยู่ไหนกันหืมเอาจนเสร็จพวกมึงเอาจนเสร็จ เดี๋ยวทุบอันนี้ทิ้งก่อนแล้วพวกมึงสองคนเนี่ยจะไปไหนฮะกลับมารับผิดชอบกูก่อนนี่เพิ่งสังเกตนะคะว่าตาเนี้ยมีหมอตั้งสองคนมีหน้าล่ะทำไมนมกูถึงเบี้ยวทั้งสองข้าง ข้างเดียวกูไม่ว่ามันเบี้ยวตั้งสองแล้วประเด็นคือกูทำอะไรอยู่เนี่ยกูทำอะไรเนี่ย นี่แน่ อีนี่เคยกดไฟวิวทันปะเนี่ยขอร้อง จะไปไหนคะจะไปไหนคะคุณผู้ชายกลับมาค่ะ หืมไม่รอดไม่รอดอีนางหมอเถื่อนหล่อนจะไปไหนหล่อนนี่แหละที่ทำนมข้างชายฉันเบี้ยวเพราะมึงคนเดียวไม่ใช่อีนั่นกูดูผิดชุดเขียวๆไม่ใช่ชุดฟ้าๆไอ้กูขอโทษอีเมื่อกี้ด้วยนะคะคือทุกคนอาจจะงงกับบทละครเรื่องนี้มันกลมกรวยมันแบบบกไปวนมาแต่ก็พยายามทำความเข้าใจหน่อยนะคะดิฉันก็ตั้งใจทำสุดๆแล้วค่ะอ่ามาเจอละอีหมอชุดเขียวมึงนี่แหละนมข้างซ้ายกูเบี้ยวเพราะมึงเล ยจะไปไหนฮะวาบค่ะ เจอแน่ไปไหนก็ไม่รอดแล้วค่ะดิฉันรอไม่หมดแล้วค่ะบิงก็ยังอยู่ในมือหล่อนคิดเหรอว่าหล่อนน่ะจะรอดหล่อนไม่มีทางรอดแล้วค่ะนี่แน่เจอบิงฉันไปเลยค่ะมึงอ่ะฮะ <laughs> ทำอะไรเนี่ย ลีอ่านว่าหลบบิงเก่งจังเลยมึงเก่งนักเก่งหนาอีเหี้ยมาขึ้นมาเลยค่ะนั่งเก้าอี้เลยค่ะนี่แหละมึงนี่แหละที่ทำนมข้างซ้ายกูเบ เอว่าแต่อีคาบอยมันไปไหนวะคือ ศพฉันจำได้ว่าตีไว้หน้าโบสถ์แต่หาไม่เจออยู่ตรงนี้หรือเปล่าคือหาไม่เจอจริงจังนะคะ คือกูจะบ้าคือคานไปไหนคือคานโยเยียคานช่ำคานอยู่อย่างอะคานเหมือนไม่ได้คานคานเหมือนเป็นสัตว์เลือคาน ครึ่งบกครึ่งน้ำอะกลัวปะน่ากลัวโกรธปะน้องจริงจังนะคะคุณผู้ชมดิฉันหาเซอร์ไม่เจอค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนปีเปอร์มาก่อนเอ๊ะดิฉันลืมไปค่ะปีเปอร์ตอนลมมันไม่แสดงหรือแสดงวะไม่รู้ค่ะไม่มีใครรู้เลยค่ะ อ่ะมันหรือว่ามันอาจจะคานไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าแต่ก็มันไม่น่านะเอ๊ะหรือหรือมันจะคานไปหลุมตรงกำแพงแตกวะ ไม่น่าใช่หรอกมั้งแต่ถ้ามันคานมาตรงนี้เราก็ต้องเจอมันเลยหรือปะ โอ้ยอีนี่หายากหาเย็นเหลือเกินอีเหี้ยคือจะแพ้อยู่แล้วก็ยังไม่อืมอ่ะเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้ กูจะบ้าสไลด์เลยค่ะสไลด์เลยกูจะบ้าคือไม่รู้จริงๆว่ามันมาตรงนี้ไงถ้ารู้ดิฉันก็จะทำอยู่อย่าลืมนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ